สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งตอน หัวค่ำครับพี่น้องมืดแล้วละ ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง วันนี้จะพาพี่พาน้องมาหาปักเบ็ดครับปักเบ็ดในร่องสวน มื่อนี้มา มืดแน่พี่น้อง โอ้ป่าพี่น้อง ป่ามันบืน ฝนตกครับมื่อนี้ ช่วงนี้ก็พายุ ฤดูร้อน เข้าครับ เหยื่อ เขาก็จะเป็นเหยื่อเขียดครับนี่เขียด จับมาแต่เมื่อวานครับ จะมาลอง ใส่ในสวนผักเบิงว่ามันจะมี แต้มบ่พี่น้อง แต่ป่ามันสวบดีดีเด้อพี่น้อง เอาบ่อะไรยะห่างพี่น้อง บ่าวเก่งขอทำการแสดงก่อนพี่น้องมืดค่ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่แล้วง่ายเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้เบ็ดมาประมาณสัก20หลังพี่น้องมันมืดมันค่ำแล้ว เดี๋ยวเราติดตามรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะพูดละตอนมายามพูดละพี่น้อง เดี๋ยว ใส่แล้วเดี๋ยวบ่าวเก่งจะ หลังใดมีแต้มกับบ่าวเก่งก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราติดตามเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเก่งขอทำการแสดงกันแป๊บหนึ่งพี่น้อง ครับก็ใส่เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหลังสุดท้ายเฮา โอ้ยกว่าจะแล้วพี่น้อง มืดค่ำพอดี 2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ระหว่างนี้เดี๋ยวจะพาพี่พาน้อง ยามกลับคืนเลยพี่น้อง ครับ อยากกลับคืนเนาะครับเนาะเดี๋ยว โอ้ยเมื่อยฮ้อนน้ำพี่น้องฮ้อนเอา ขนาดฝนตกได้พี่น้อง ระหว่างนี้ก็ ถ้าท่านใดมีแต้มแล้วจะถ่ายพี่ให้น้องได้รับชมเนาะครับเนาะขากล่องก็บ่ได้เอามา รอติดตามนะครับ เอาละพี่น้อง เรียบร้อยแล้วแต้มหนึ่ง เห็นว่าพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เก่งมือเดียวครับ เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะตกน้ำตกตาซะก่อน มาแล้วพี่น้องลากมา โอ้ โอ้ เอาละพี่น้อง แต้มแรกแหกมัน หลังจากที่ยามกลับครับ นี่ครับ โอ้กินลึกความ บ่าวเก่งขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ แต้มแรกแหกมัน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้อง จะพาพี่พาน้องมายามเบ็ด รอบแรกครับ เพราะว่า ใส่ใบหัวค่ำนั้นยังไม่ทันได้ยามเนาะครับเนาะ อันนี้รอบแรกครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องมายามรอบแรกเบิ่ง ว่ามันจะมีแต้มบ่พี่น้องหลังจากเมื่อตอนที่เฮา ใส่ตรงหัวค่ำนั้นได้ไปแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง น้ำกัน ว่ามีแต้มบ่พี่น้องอ๋อมันคือโยโย่สั่นละพี่น้อง ฮะ คือเป็นสภาพนี้ โอ้ยเอาแล้วพี่น้อง เอาโมเมนตอนนี้พี่น้องปลาไหลโอ้ยปลาไหลปลาไหล จังแล้วพี่น้องปลาไหลตัวบักไงเลย เห็นป่ะพี่น้องนั่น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  ปลาไหลพี่น้องโอ้บักไงเลยพี่น้อง ปลาไหลมากินเขียดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเก่งทำการแสดงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ มันจะมือตกน้ำมือเดียว มาแล้วพี่น้อง ไงเลย เอา ผ่านเดชไปทางไหนเนาะผ่านเดช ไหนล่ะ มากับผ่านเดชครับ บ่าวบุญมาครับ จะไปทางไหนแล้วโอ้ปลาไหลตัวบางใหญ่เลยพี่น้อง ได้แล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักไปก่อนพี่น้อง มันกินลึก กินลึกกินจำเลยพี่น้องเดี๋ยวปักไปก่อน แต่แหลกแหกมาแล้วพี่น้อง บ่าวเก่งขออนุญาต เก็บปลาครับ
วิ่งถึง พูดได้บ่
ได้อยู่มั้งน่าจะได้ มาแล้วครับเรียก
ออกเลย
พานเดชมาครับ เรียกลุงมาซอย
กินเลิกว่ะหัวหน้า
เลิกบ่ โอ้จังละพี่น้อง
เลิกเลย พูดได้บ่ บิดอย่างเดียวเลย
เลิกเลยบ่
นี่ถึงเห็นบิดอยู่บ่มีขี้มว่ะ
โอ้ยขี้มกับบ่มีบัดทีนี้พี่น้องเอาจังไดก็มันดี
ไปทั้งเบ็ดเลย
ใส่ทั้งเบ็ดเลยบ่
ดึงออกได้ตายเลย
เอาไปทั้งเบ็ดนี่เรา
ยาว
ไปครับไป โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
จวดจวดจวด
เกือบโลละ เดี๋ยวพี่ เอา นี่หลังนี่คือจมแท้ เอาคือจมแม่สั้น ฮะ นั่นเอาแล้ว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  เอาแล้ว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 วายุมันคือจม โอ้ยหลุดพี่น้อง นวบเดียวหายเลย
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ผลใส่ บาวหมุนมากไป ลำกบอยู่เท่าปุ่นละมั้ง
เอาใส่ด้วยบ่เปลี่ยนตัวใหม่
บ่เปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่
โอ้มีแนวตักเนาะ
จังหวะ
คือมาสวิงมัน
เริ่มสวิงมา เดี๋ยว
มันปลาคอหรอกปลาไหลหรอก
ให้ พานเด็ดเขา เสียเงียก่อนนะครับ โอ้ยทางลำบากเนี่ยพี่น้อง
ปลาไหล
แม่น
ดึงเงือกนี่ปลาไหล มันยืนแค่เลย
โอ้ยห้อยเวทจมน้ำพี่น้อง อยู่บ่เนาะ สงสัยจะบ่อยู่แหละพี่น้อง ยกมือ ให้พานเด็ดเขา ทำการแสดงนั่นบ่อยู่อีหลี
อยู่บ่ติด อยู่บ่ติด
รอหลังต่อไปเลยครับ
อยากมุนอุ้ยบุย
มีหมองปลาโดดอยู่นั่น ต่อไปพี่น้อง นี่มองเนี่ยมัน ปลามันโดดขาพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะรวยหลายรวยหลายอยู่พุ่นนะ
โอ้เบ็ดไปใส่บ่ได้บ่
เอา ปลา ปลา ถือเบ็ด เอาละพี่น้อง แต้มสองเข้ามาละ พุ่นพุ่นโอ้โหกำลังงามครับ มา เอาละครับ
โอ้ดีมาสวิงมาแล้ว
นี่ลืมเอาสวิงตัก โอ้ เขียดกะหลายพี่น้อง
ต้องบิดเบ็ดอัน
มันก็บิดอยู่เด้เบอร์หนึ่งมันก็บิดอยู่เลย
บิดให้มันเอียงอีก
บ่พอบ่ เอาออกตาเลยบ่
โอ้ตาเลยตัว ติดหัวกะโหลกเลยวะ เอ็ด
ครีมก็บ่ได้เอามาเด้พี่น้อง เดี๋ยวให้พานเดชทำการ แสดงก่อนพี่น้อง รอลุ้นตามหลังต่อไปเลยครับ โอ้ กบเลยขี่ข้างขากเลยดิ กบแล้วขี่ข้างขาก โอ้ยกบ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  กบน้อย กบน้อย นี่โอ้ย อีเขียดอีจิกปอบทั้งใส่ หลังต่อไป เอา ลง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  ลงลงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นเนิบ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 อยู่ นี่นี่เนิบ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 อยู่นั่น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 โอ้
เย็นๆใจเย็นๆ
ลงงามลงงามลากมันขึ้นมา ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา
ใจเย็นๆลูกพ่อ
โอ้ย
แล้ว
งามเลยพี่น้อง งามเลยแหละ เอาละครับแต้มสามเฮา
ครับเชือก อยู่ข้างน้อง
เลิกบ่
ไม่ได้หรอกแต่ปลากินเสียบด้วยไม่เล็ก ติดทิ่มปากเลย
โอ้ยจะรุดแล้วตัวนี้พี่น้อง
ผมติดหินใหญ่อยู่ ติด หินปากใหญ่อยู่
รอหล่นหลังต่อไปแล้วครับเดี๋ยวให้พานเด็ด ใส่เหยื่อแป๊บหนึ่ง ไปหล่นหลังต่อไปพี่น้อง ใส่ไว้ใส่วะ ใส่ไว้ทางไหน เอามันคือ เปียกหน้ามันสั่นขั้น เอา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 อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเร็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 ว นั่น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  นั่นว่าขั้นเปียกน้ำอยู่โอ้ยหัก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  เอ้ยกำลังงามพี่น้องกำลังงาม
แล้ว หาคือเล็กว่ะ
ทำตาขึ้นเลิกดิ
สวบตรงไหนคือเล็ก
ใส่กำลังแดดเดียวแล้วพี่น้อง แต้มที่เท่าไรล่ะเริ่มนับแล้ว
เล็ก บ่เห็นคันเบ็ดเลย
จังระบัดทีนี้ ก่อนอยากเก็บปลาแป๊บพี่น้อง เห็นมันตึงๆวะ นี่นี่นี่ นั่นน่ะขั้นมันเปียกน้ำเนี่ย มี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  มีมีมี นี่นั่นนั่นนั่นตัวลอยอยู่ มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีอยู่ เดี๋ยวให้พานเด็ดจัดการกัน ลากมันขึ้นมา เอาละพี่น้องโอ้โหเอาละพี่น้อง มาแล้วแต้มงามๆ
เอาไปคือกันตัวมึง
เอา
ไม่เคยได้กินเนื้อวะ เล็บเลยเนื้อเขียดอ่ะ
เลย สุดดำเลยวะ เป็นไง
โอ้สีรุดเลย
จะรู้แล้ว ขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนะครับพี่น้อง
เกือบรุดว่ะ
รุดพอดีเลย ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ นี่ โอ้โห หักหักหักโอ้หักหักหัก ขันแห้งน้อยๆลากมันขึ้นมาโอ้ โอ้แห้งดีแห้งดี
แห้งดีแท้หัวหน้า
โอ้ โอ้โตบักงามเลยพี่น้อง
ทิ่มปากเลยเด้
โอ้จะหลุดละ
แต่มันติด
ทำมาบ่ทันก็หลุดละพี่น้อง เนี่ยก็สองกระสอบพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> จับไปใส่มือหนาเนาะ
ขั้นหลายอยู่
เดี๋ยวให้พานเด็ดเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงพี่น้อง เบิ่งหลังสุดท้ายกันพี่น้อง ได้ลุ้นบ่ ได้ละ เดี๋ยว เดี๋ยวทางไปทางพี่ละโอ้ เดินยากเดินยาก โอ้มี พี่น้องมี โอ้มาแล้วพี่น้อง ตกงามๆเลยพี่น้องหลังสุดท้ายเขาก็มีแต้มอยู่
ตายแล้ว เดี๋ยวขี้มัน
นี่ไม่ได้ติดขี้มานะ กินบ่ลึก โตกำลังงามครับกำลังใส่แดดเดียว โอ้ยลม มือ ประหยัด เปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้จะพาไปยามเบ็ดครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปหลายแต้มพี่น้อง 5 แต้ม 6 แต้มแล้วครับ นี่ครับใส่ ตามร่อง ผักเก่านี่แหละครับพี่น้อง มันจะเป็นร่อง ผักครับ ไปในร่องนี่แหละครับแต่ใส่พูดพี่น้องนะ ข้างโน้นยาวไปพูด ใส่ข้างหลังครับ ฝนตกพี่น้องเบิ่ง เป็นดินเหนียวครับมันก็เลย เดินยากนะจังหน่อย บ่ไหลใหญ่ห่างได้พี่น้อง ไปลุ่นเบ็ดน้ำกันพี่น้องเดี๋ยว มันมีหัวขโมยนะพี่น้องต้องรีบ เดินได้จังหน่อย รอลุ้นรอติดตามได้ครับ มาเบิ่งหลังแรกกันเลยพี่น้อง หลังแรกเขานี่ครับ หลังนี้แหละที่ มันคือเป็นสภาพนี่พี่น้อง ก็มันจมคักแท้ ยังอยู่บ่ล่ะ โอ้โหอยู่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 โอ้โห โอ้เอาละพี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง นะโอ้ แต้มแรกแหกมานเสานี่เขาก็มาแล้วครับ งามเลยครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับพี่น้อง โอ้ พี่หลักกำลังพี่น้อง โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เดี๋ยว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  โอ้ พี่น้อง โอ้แน่นแท้ แน่นพดพี่น้องเดี๋ยว มาแล้วพี่น้อง แต้มสองเอา สองแต้มแล้วครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับพี่น้อง ต่อไปเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้หลังนี้บ่อยู่ครับ โอ้พุ่นพี่น้องหลังพุ่น เห็นบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง นี่นี่พี่น้องนี่นี่ นี่นะครับ ตรงปลานี่ มันข้ามไปว่าอะไรเลยพี่น้อง มันต้องวนมันเป็นร่องน้ำครับ พี่น้อง เนี่ยครับมันเป็นร่องน้ำ มันข้ามบ่ได้เดี๋ยว เอาเก็บเบ็ดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวซูมให้เบิ่งใหม่นั่นนะ อันนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันนวบนวบอยู่พี่น้อง เอาเดี๋ยวอดใจรอพี่น้อง เอาเบ็ดก่อน ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ ไปเลยพี่น้อง นะครับ หนวบหนวบอยู่พี่น้อง นี่ละ ทางนี้ละมันหนวบหนวบอยู่อยู่ปะ ยังอยู่ปะโอ้อยู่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 โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมันจะ ตกน้ำตกทาเดี๋ยวพี่น้อง มือเดียวผม ปาดมันแน่นแท้ ลากขึ้นมาพี่น้อง ว้านึกว่าจะตัวใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยๆพี่น้อง ใส่แดดเดียวนี่ เอาก็ถือว่ายัง มีแต้มอยู่พี่น้องใส่แดดเดียว ก็อยากเก็บปลาก่อนครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี้เบื้องหลังนี้หนวบหนวบเลย ปุ่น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  เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังนี้พี่น้อง มานี่แล้วมานี่แล้ว แล้วครับ ใส่งามๆเลยพี่น้อง ครับ ขออยากเก็บปลาครับพี่น้อง โอ้ นกก็หลายพี่น้อง คันนี้ มาคักเถอะพี่น้อง หัวทิ่มน้ำอยู่นี่ เอา ตัวนี้ก็ติดพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็หัวทิ่มน้ำเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยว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  โอ้ มันพี่น้อง เสียงอย่างโอ้ มันมีน้ำหล่นอยู่พุ่นพี่น้อง ว่ามันเสียงอีหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนพี่น้อง จังค่อยว่า ตัวนี้ นี่ครับ มันหัวทิ่มน้ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตัวนี้นี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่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 อยู่ข้างกันนี่ละพี่น้อง แพ็คคูแพ็คคู นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน โอ้มันจะตกน้ำตกท่าดิ มา โอ้ ไปแล้วพี่น้อง เอาละ <coughs> มาแล้วพี่น้อง โอ้ถุงปลา มันแล่นลงน้ำหมดแล้วบ่ เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้วางไปก่อนนี่ มัน กระเดิบกระเดิบอยู่นี่ก่อน นี่หลังนี้พี่น้องโอ้ มาคักมาแหน่แถมมันยังอยู่บ่ล่ะ โอ้เบาๆพี่น้องนั่น เบิ่งห้อยมัน ถึงจมน้ำ ไปแล้วพี่น้อง บอกไปยัง <coughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อ มีแต้มก็ยังดีพี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาครับ ครับพี่น้อง เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง สายแล้วครับคุณ 7 โมงแล้วพี่น้อง พ่อมานอยู่ครับ รวมทั้งเมื่อคืนครับ เช้านี้ 10 กว่าแต้มพุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปยอด อยู่บ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับผลงานเฮา โอ้ไปแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ครับผลงานเฮา มันหมานเลยครับ คลิปนี้ก็อำลาพระจากแล้วพี่น้อง ไปพบกันคลิปหน้าครับ